สวัสดีครับ ท่านสมาชิกบ้านหวย Channel นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ คลิปแรกของบ้านหวย Channel งวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ออกทั้งเบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะครับ เบิ้ลบนเบิ้ลล่างเลย แถมเลขที่เขาอ่านเลข 8 นี่จะไม่รับเลยนะ เลข 8 เนี่ย ยังก็รู้เนาะ เคยได้ยินคนทางใต้นะฮะสมาชิกคนหนึ่งเขาบอกว่า เจ้ามือเนี่ยเขาซื้อจนวินาทีสุดท้ายนะ ผมก็จะเป็นไปได้หรือไม่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะ แต่ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ แต่ที่รู้ว่าเขาเล่นเลขวิ่งกันนะเล่นวิ่งตัวกันตั้ง5 ล้าน10 ล้านเนี่ยนะ สมมติว่าผมเป็นเจ้ามือผมรับเอาไว้เนี่ย ผมก็ต้องไปจ้างฮะบอกอย่าออกเลขนี้ได้ไหมนะครับ ให้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เขาก็บอกมานะฮะวิ่งกันจนวาระสุดท้ายจนถึงจะออกนะครับ <laughs> ใครให้ราคาสูงก็เอาไป จริงเท็จไงผมไม่ทราบนะ คุณว่าทำได้ไหมล่ะ นะฮะ ผมว่ามันก็ทำได้นะ ต่อให้เอาไอ้เครื่องจับโลหะไปตรวจเดี๋ยวนี้น้ำหนักมันไม่ต้องเป็นโลหะนะฮะ น้ำหนักก็ถ่วงอย่างอื่นก็ได้นะครับ เคยได้ยินภาษิตจีนไหมครับ ภาษิตจีนเขาว่ามีเงินมีทองจ้างผีโม่แป้งได้ คนโบราณสมัยก่อนเขาโม่แป้งนะทำหมั่นโถทำอะไรเนี่ยนะ เขาว่ามีเงินมีทองจ้างผีโม่แป้งได้ ผีก็คือไม่มีตัวตนนะจ้างผีโม่แป้งได้ก็คือ สิ่งที่มองไม่เห็นนี่ยังจ้างได้นะครับ นะได้ไม่ได้ปัจจุบันก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะทายาทกระทิงแดงเป็นไงนะ <laughs> นี่ผมยกตัวอย่างเท่านั้นนะฮะแล้วเรื่องอื่นๆอีกต้องเยอะแยะนะครับ เรื่องอื่นๆอีกต้องเยอะแยะนะครับ คนไทยทำได้ทุกเรื่องนะครับทำได้ทุกเรื่อง นะรับใช้นะครับ รับใช้คนมีเงิน รับใช้เจ้าสัว รับใช้เผด็จการ <laughs> ไปการเมืองนั่นแหละ <laughs> นะครับ เราก็ต้องสู้กันไปนะ คนจนนี่ครับ ต้องต่อสู้กันไป โอเคนะครับ ก็ <coughs> พอหวยออกแล้วนะ วันรุ่งขึ้นก็มีท่านสุภาพสตรีท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าอยากได้ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ท่านเอาไปทำยังไงก็เก่งนะครับ วิธีจับคู่หลักร้อยเนี่ย เดี๋ยวให้ผมขีดเส้นขั้นไว้นะ เราจะใช้8ตัวหน้านะครับ หลักสิบก็8ตัวหน้า หลักหน่วยก็8ตัวหน้า สมมุติว่าเราเอาหลักสิบมาจับกับหลักหน่วยเล่น2ตัวบนนะฮะอันนี้ไปเล่นบนนะฮะ เราก็เอาแถวหลักสิบเนี่ยไปจับคู่กับหลักหน่วย ก็จะได้8 8 64 ชุดนะครับ 64 ชุด พูดถึง64ชุดนี่ก็เล่นได้นะฮะถ้าท่านไปตัดเอาเลขวิ่งตัวใดตัวหนึ่งมาสมมติว่าเราได้เลข1มาอย่างงวดที่แล้วนะมันก็ต้องถูก อันนี้เอาหลักร้อยใส่ไปอีก8ตัวมันก็ได้ทั้งหมดเป็น3ตัวตรง512ชุดนะครับ มีท่านสมาชิกท่านหนึ่งนะครับส่งข้อความมาหลังหวยออกนะครับท่านเอาไอ้ชุดนี้ไปจับคู่512ชุดแล้วก็เอาเลขมาไม่ครบผมค่อยๆไปเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออกแล้วเอาอื่นมาเคลียร์อีกมั้ง ก็เหลือ118นะ <laughs> มี118ส่งมาให้ดูบอกถูก118เก่งนะอุตส่าห์มีความพยายามมากนะครับ เป็นนั่งเขียนต้อง512ชุดในกระดาษนี่นะแล้วก็ไปนั่งตัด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  ครับ อย่างว่านะครับทำหวยครั้งแรกผมก็ทำอย่างนี้แต่ตอนหลังนี่มีโปรแกรมนะ ที่จริงทำเสร็จตั้งแต่วานแล้วว่าจะทำให้ดูตั้งแต่วานปรากฏว่าเครื่องปริ้นมันปริ้นไม่ออกนะครับมันไม่ทำงาน มันทำท่าจะเจ๊งหรือไงไม่ทราบ ก็เลยปล่อยแช่ไว้วันนี้ลองปริ้นดูใหม่มันก็ออกแต่ไปดูหมึกแล้วหมึกมันจะหมดนะฮะ ตัวโน้ตบุ๊กผมอีกนะโน้ตบุ๊กที่เห็นเนี่ยนะโน้ตบุ๊กเนี่ยนะมันก็ทำท่าจะเจ๊งแล้วครับ บางครั้งมันก็เปิดไม่ติด พอเปิดไม่ติดผมก็ใจหายนะเพราะว่าสูตรมันอยู่ในเก็บไว้ในไดรฟ์ดีทั้งนั้นเลยสูตรต่างๆถ้าเกิดมันเจ๊งไปนี่ นะครับสูตรหายหมดเลยนะฮะต้องมาเริ่มใหม่ก็คงลำบากนะ ผมก็ว่าจะไปซื้อไอ้แฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งเอามาเก็บสูตรเอาไว้นะครับ แต่ก็มีท่านผู้ใจบุญท่านหนึ่งนะฮะท่านบอกอยากทำบุญจะซื้อโน้ตบุ๊กให้ <laughs> ครับผมก็เกรงใจนะเขาบอกว่าเดี๋ยว ดูงวดอีกงวดหนึ่งจะซื้อให้ จะให้เงินมาซื้อให้ ให้เอาอย่างดี นะเอาใหม่นะผมก็บอกว่า i7 ความเร็วมันมากมันแรงเร็วแต่มันราคามันสูงนะ ราคาตั้งแต่ 40,000 ขึ้นไปถึง 90,000 ก็มีนะฮะ แต่ที่ผมดูไว้ราคาประมาณ 30,000 30,000 30,000 เศษๆนะฮะ ก็ i7 ก็พอใช้ได้คือรันสูตรหวยได้นะฮะแล้วทำได้นะครับ ท่านบอกว่าอยากจะทำบุญ คือเราทำหวยไปให้คนยากคนจนเนี่ยนะฮะ ได้ถูกบ้างท่านก็ว่า มันเท่ากับได้บุญเนาะ <laughs> ผมว่า บอกขอบคุณล่วงหน้าที่มีความคิดอย่างนี้จะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่ท่านนะฮะ แต่ <coughs> เมื่อคิดดีแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ตอนนี้เรามาดูหลักร้อยหลักสิบก็ดูแค่10หน่วยก่อนวิธีจับคู่ก็คือเอาหลักสิบเนี่ย8ตัวไปจับคู่กับหลักหน่วย8ตัว อย่างเช่นนี้ก็8จับ8 8 8 8เนี่ยออกพอดีงวดนี้ออก188 881เนี่ย8 811นี่นะ นี่388ข้างล่างออก88เนาะ นี่เลขบนนะครับ มันไม่ผิดเลยนะฮะไม่ผิดเลย ถ้า <coughs> ผมให้ดูลงให้ดูงวด ที่แล้วงวดเดียวนะ งวดที่แล้วก็11ใช่ไหม11งวดนี้นะจะเห็นว่า ตัวที่ไม่2ตัวท้ายเราจะไม่เอานะเราจะทิ้งเนี่ยจะเห็นว่า ชุดหลัก10เนี่ยมี0กับ8ชุดหลักหน่วยก็มี0กับ9ฉะนั้นพอสรุปได้ว่าเลข0เนี่ยไม่น่าจะติดที่10หน่วยพูดง่ายๆพูดภาษาหวยก็0เป็นตัวดับ10หน่วยนะ0เป็นตัวดับ10หน่วย นะครับ เราใช้ตัวสีเหลืองนี่นะไปจับคู่กับตัวสีเหลืองได้64ชุดนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> เอาอีก8ตัวหลักร้อยไปใส่นะฮะ64คูณด้วย8เข้าไปก็เป็น512เราจะได้3ตัวตรง512ชุด นะครับรวมเบิ้ลด้วยนะรวมเบิ้ลด้วยนะครับ512ชุดเนี่ย ครับรวมเบิ้ลด้วย อย่างเช่นนี้ก็จะมี8 1 1นะรวมเบิ้ลด้วย พูดถึง512ชุดนี้ถ้า <coughs> ขอโทษนะครับถ้าจะลงทุนก็ลงได้นะ <coughs> เป็นหวัด <coughs> ถ้าจะลงทุนก็ลงได้เพราะว่าในเน็ตนี่มันจ่ายถึง800นะฮะ800ถึง900นะครับอันนี้ก็500สมมติว่า500เนี่ยไปเล่น800ก็ได้กำไร300 ต <coughs> อนนี้ตัวละบาทนะครับโพสกันมือหงิก <laughs> ตัวละบาทเขาจะรับหรือเปล่าไม่ทราบนะ สมมุติว่าเราตัวละ2บาทนะตัวละ2บาท512ชุดก็เป็นเงิน1,000 กว่าบาทใช่ไหม1,000 กว่าบาทเวลาเราถูกเราก็ถูก 1,600 นะ 1,600 ครับก็ยังมีกำไรนะถ้าถูก <coughs> 3ตัวตรงนะ แต่ก็นั่งโพสต์ในเน็ตกันเมืองอีกทั้งงวดที่แล้วเนี่ยที่มันผิดลงไปเพราะว่าตัวเคลียร์ผมมัน024ใช่ไหม024นะครับงวดที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย240เนี่ยมันหลุดนะมันหลุด เลข4มันไปอยู่ข้างหน้าใช่ไหม รางวัลที่1มันออก945 811นะครับ ถ้ามันมีเลข <coughs> เลข0เลข2เลข4ติดสักตัวนะครับ มันก็จะถูกโต๊ะถูกเต็งนะครับผมจะให้ดู สมมติมันออก945นะ เนี่ยเห็นไหมมันติดเลข4เราติดเลข4เรามาแล้วก็ทำถูก ชุดโต๊ะมันจะถูก459ใช่ไหมเนี่ย ผมก็เล่นไปนะเล่นไปเนี่ย ไอ้ชุด72ตัวนี่เป็นชุดใหญ่แล้วก็ตัดทอนมาอีกทีเอามาไม่ครบมาตัดมันก็ยังเอาอยู่นะ สมมติว่าออก945เนี่ยมันก็ถูก ตอนนี้มันไม่ออกมันออก811เนี่ย3ตัวเนี่ยใช้ได้ไปอยู่ข้างหน้าหมดนะฮะ945เนี่ยนะครับ คือว่าถ้าหากว่าเลขที่เราเคลียร์เลขที่เราไปวิ่งเนี่ยถ้ามันมาติดอยู่ตัวหนึ่งอะโอกาสถูกก็มีสูงนะครับ โอกาสถูกก็มีสูงยกเว้นเบิ้ลเท่านั้นนะครับ <coughs> โอเคนะครับมีคุณภาพดีท่านขอมานี้ผมก็จัดให้แล้วเนาะ จะไปทำไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ ใครก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกดรูปกระดิ่งนะกดติดตาม เพื่อเวลามีคลิปต่อๆไปท่านจะได้เห็นคลิปนั้น ก่อนใครนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้นะครับแก้ตัวงวดที่ผ่านมานะครับ เอาคืนบ้าง หรือจะให้เขาอีกก็ไม่รู้นะครับ <coughs> ถ้าเราดูหลักสิบหลักหน่วยนะครับจะเห็นว่า <coughs> หลักสิบขาดศูนย์หลักหน่วยขาดศูนย์ เพราะนั้น10หน่วยศูนย์ไม่น่ามีนะครับหรือพูดภาษาคนเล่นหวยเรียกว่าศูนย์ดับฮะ โอเคนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สวัสดีครับ <coughs> ขอให้สมาชิกของผมทุกคนมีโชคนะครับ